บัดนี้ ถึงบทบาน กุมารกันสิเทศต่อขอเลื่อนชื่นทุกท่านสดับขอภาคแสดง กุมารกันนี่ก้าวแจ้งบนนางนาดมัดสีฟันเนาอยู่บันศาลาแปลกตาเพลือพลัง นับแต่มาเนายังภูมิพนังทำเตือนได้7 เดือนผ่านเข้าพระนางเจ้าอยู่กเสม คืนนั้นนับว่าเริ่มล้างนิมิตสังหรณ์นอนบ่หลับหนหวยดอกหวนหนนกจนลาง บันเด็กมาจวนแจ้งจังฝันเป็นประหลาดต่างล้างยังกะบ่หูเห็นมองปองไข่ ฝันว่าสายหนึ่งได้ถือดาบคมแข็งชบาแดงทงทัดดกใส่หูสู้กาม เป็นหน้าขามเกรงยานสัมพีมานอสูรบาปแกงดาบฟันฟาดตองมัดสีห้องก็ซ้ำสาย แสนเสนบน้อมไหวมันก็บ่หัวสาง ตัดผ้าของนางเลือดกระเซ็นเด่นฟอง มัดสีหลงละเมื่อห้องตกพระไทยสะดุ้งตื่นของสติลุกเกินยังสะอื้นก็สั่นสาย ต้องสิเป็นเหตุให้จึงแปลกต่างคำฝันเลยไปหาจอมท่านพระเวทองค์วันอายให้ทำนายดูบางสิมีลางอีหยังแน่พระเวททรงสาบแถมขันสิแก่กะบ่ไหว โพธิญาณญาณบ่ได้ก็เลยเล่าอำพาง สงสารนางก็จำเป็นระหว่างเว้นความกัง บ่เป็นอย่างดอกเด้อลาเพ่งพันตา อย่าได้วันเป็นน้ำขันธาตุน้องมัดสีลางแปรปวง เคยได้สุขอยู่ล้วนเสวยลาดปังปรามบัดนี้มาทนทุกเที่ยวหาพลาไม่ ใจบ่ปกติต่างคือหลังครั้งแต่ก่อนบ่เป็นลางสังหรณ์หากเป็นธรรมศาสตร์ได้ดอกทำให้แปรปวน ปุถุชนทุกทวนล้วนสิแปรแปรพันนะไผก็ฝันโลกนาง อย่าห่วงเลยบ่มีหอน นอนบ่ฝันบ่มีนางเพ่งฝันตายคิดที อันฝันลายกลายเป็นดีเจ้าเสียมันมากไหม อันความไม่เห็น เสียบ่เห็นนั่นดอกนาง มันเสีย ก้มกราบล้างเวียนตาขมิ้นสั่งหอนใจอาวรณ์คนิ่งเขตนิมิตฝันบ่มีแล้ว ท้ายว่าดีก็ตามแล้วบ่ดีใจมัดเสียจมกับอาสมพุกลูกลายทรงล่างสวยเสียง แจ้งมาแล้วบัดนี้แม่สิจากสองลามแสวงหาหัวมันมูผลพลาไม่ ไปบ่ไก่ดอกวันนี้ใจบ่ดีแม่ฝันต่างกันหานางเจ้าย้อนกวนอายแอวพี่สาย ชาลี เจ้าหากเป็นผู้อายเจ้าเบิ่งกันห่าง ยานีไก่สาลาทินสถานแถวนี้ มัดสีน้ำสองลาแพงควันตาไปฝากพอประกอนย่อยกน้อมประจอมเจ้าให้เบิ่งแยงเพียง บัดนี้ฟ้าสว่างแจ้งน้องสิจากภูมิสถาน สองกุมารสายใจให้เบิ่งแยงดูช่วยผู้ขาสวยมองมัวใจมัวบ่คือเก่าให้ลูกเน่าอยู่รวมเคียงข้างยางป่าเด้อพี่เด้อ ว่าแล้วบ่ได้ทราบพายกะตาถือเสียมเตรียมตัวไปในไผเพื่อแสวงผลไม้ เดินลงไปเพียงหน่อยเลี้ยวขึ้นคอยเอิ่นสั่งทั้งคิดหน้าคิดหลังใจพะวังคิดคนไว้วนบ่อยากไป โอ้ เดโน อยู่ก็อยู่บ่ได้ลูกอ่อนสิหิว ทั้งอิดโหยแห้งหิวดังตะคิวลมตอง มองเบิ่งแถวแนวไม่ดวงไทยก็อิดอ่อนจอนเข้าไปลึกล้ำถลำเข้าป่าไผ่ เบียดใส่ต้นมากไม่บนเคยทองเที่ยวหาสุวรรณมากำลังสุกดอกเหิมเหลืองเต็มต้น บ่ท่านโดนหายเสียงเฟื่องไฟได้แต่อ่อนค้อนกระเสือลวงมนดอกหาต้นต่อไป ต่างความหวังว่าสิได้ไกใจอ่อนบัดมาเห็นนะโอ้ เดือนู เลยบ่เป็นตาวดอกเน่าลงเต็มต้น นาลุตุนมัดสิเดอกสิเพยืนเศร้านั่งลงกอดหัวเข้าเหลียวบงต้นมากวางอิดลาอ่อนละหอย ลงปากห้องว่าโอ้ โอ้ยโอ้ยนอนี่เป็นอย่าง สั่งมาสวยเอาจังตั้งแต่ในวันนี้ เกียรติเด่นชาลีหน่อยกันหาคอยถ่ายอยู่น้ำตาขัวลังย้อย ใจละหอย อ่างมนุษย์ ง โจไว้เพียงเท่านี้มัดสีกว่าแสวงหาก้าวถึงตาพามลุกตื่นภาวาตาเตียน แสงตะเวนใสจาได้เวลามหาเลิกเงือกข้อเหลียวพุ่นเพียดอกเตรียมเข้าสู่ของ ว่าให้ฟังย่อๆพอไปหอดพระสันดรประนมก่อนทุนขอนอพระองค์สองน้อย เพิ่นให้คอยมัดสีด้วยบ่เอออวยแต่พามว่าลูกกอดแข้งกอดขาจ้างกะท่านบ่ได้คันสิให้กะยาน้ำ พระเวทว่าให้จูงขึ้นสู่บ้านผู้สิไทยสองสีสิมังมีพุ่นผลบ่ทุกจนจริงแท้ นั่นละที่สิสวยแย้มถึงอาญาเท่าพามกาวโทษดันแห่งปวดเล่าวคดีล้อลักลาม เอตาพามขัดขานองค์พระเวทบ่ขินขัดปรงพระไทยจริงชัดว่าเสทานสองลาม พามเลี้ยวหลังเลี้ยวหน้าสองลาไปใส่นอวางหันยังรับรองน้องมาเยี่ยมก็พอรู้ มันก็เลยบ่หูว่าสองอ่อนไล่ป่าไปซ่อนตัวอยู่ในสาเหตุว่ากลัวเก่งยาน พามมันผ่านหาเรื่องตะเบงเสียงคู่พระเวทว่าทำเลดยักคิ้วให้สองเลี้ยวก็แลนหนี บ่สมสาตั้งแต่กี้ว่าพระเวทใจบุญ พระจอมคุณสันดอนจึงก้าวแจ้งแถลงตามเฮาเสท่านจริงนาสินำมามอบทานลูกของเฮาอาจสิยานจึงพันตองดอกซ้อนตัว ถ้าอยู่นี่ละพอสอนคอยสิคอยนำหาเดี๋ยวก็มาบ่ทันนานสิมอบทานจริงแท้ พระองค์เลเลียวอื่นอื่นหาตั้งหลายยามลูกทั้งสองเจ้ายายานหิบมาพี่พอมา ตามห้อยสองลูกลาหอดสามบวกกาลนี้ห้อยกันหาชาลีดอกแลนนี้วนเกี่ยว แน่ที่เดียวอยู่ในนี่ปัญญาดีชีบงพาน้องถอยหลังลุง ให้พอเห็นว่าขึ้นแล้วโอ้นกแก้วฉลาดเหลือ นะโอ้ เดโน โอว่าธรรมศาสตร์เสื่อสัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมกลัวตายเอาตนได้หลีกหนีหลบลี้ลูกชาลีกันหาแก้วก็คือเดียวเอาตัวรอดยอดดวงใจพ่อนี่เอ่ยข้าวนี่บ่เหม็นตาย ลูกอย่าคิดยากหายให้ซอยพอเพียงประเดียว นะโอ้ คำเอ่ยกำที่เที่ยวมาถึงนั้นบ่หึงก็คงสิ้น ได้ยินเสียงพ่ออันเอิญขอเรียนเชิญลูกทั้งคู่ลูกกษัตริย์ให้ต่อสู้ดอกเห็นหูคู่สถาน สองได้ยินพ่อตามยานสั้นขึ้นมาหากอดบาทาพระบิดรนกกาวอนน้ำตาย้อย พระเวทอ้อยสองลายาสุกาให้หำตกวางเว้นวางกรรมไผกะหนีบ่พ้นให้ทนการ อย่าหวั่นไหวนั่นทนาม ลูกคำเอ้ย ข้าวนั้นองค์แก้นไทยก็ทานลาดสองสีทั้งชาลีกันหากะเล่าตัวมานาย้อย สองก็เฮหนให้น้ำหลังความไปเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยกะเมื่อยบ่ได้ความเท่านั้นแกดึง จังว่าเครือผูกเทืองดอกเทือนทกทั้งเตียกำเว้นมีแต่ปังใดได้ทำให้ น้ำโกน น่ารู้ตนสองลาเวทนาทุกศอกโชคชะตาตำต้อยบุญหน่อยถอยพลัง เกิดเป็นลูกเจ้าฟ้ามยังได้ทุกทรกรรมจำต้องมาให้หนดังผู้จน คนให้ พามจังไรบ่มีเวรหนักเว้นกรรมแต่ศาสตร์ก่อนสองบางอ่อนตั้งแต่เกียนก็เคยขาทานพาม ไผกะบ่อาจขามนี่คู่กรรมเว ร เคยทำเข็นทำเคาะดอกต่อกันเอาไว้ นะ อุปไมยซุ่มเสือจอนฟ้อนกับงูเห่าอีกากับนกเขาข้าวเกียนได้ก่อเวร พยาบาทบ่เวียนเห็นกันต้อยตบตีเพราะเว้นมีแต่ข้าวหลังดังพามกับสองน้อยมันบ่อยสาแล้วหมดแนวกระแสนำน้อยหนึ่งตำต้อยตองดอกหินก้อนร้อนทลา ขาดลาดลมข้างกับฟานกับหินจนว่าเว้นสลบมิดหมอบกระแตตามพื้น บาดว่างูเงเขื่อนสองกุมารมิตรศิลีขึ้นไปหาพระฤาษีตาชีโกรธกลางดอกมึงหน้าบัดไหลทั้ง เจตแต่เพียงเท่านั้นขึ้นไปสู่พระมุนี เห็นสองสีกำลังศพก่อนพระฤาษีเจ้า พามเก่าต้นเข่าถึงองค์ผู้ทรงแทนลากสองแขนนอนลางมาแล้วก็เล่าเตียม สู่บ่ฟังบัดนี้กูสิฉีกเถื่อหนังพระเวทฟังเกือบอดใจสิบ่ฟังขังหน เห็นแต่พามติตอนสองกุมารบ่ยันเดชเกิดกิเลสลุกวืนหือสิขาบักหาพาม จิตแล้วตุขมะข้ามสติตื่นขึ้นกับทุกปันใดสิทนรับเพราะว่าท่านไปแล้ว เมื่อสุเนวสงบนิ่งบ่ไหวติงตั้งเทียงเสียงสองลำให้ก็ไกลเยินห่างหาย ทุกแม่นสองน้องอายเพราะถูกเข็นเข็นหนักพามเมียงตีทวีคักขอบว่าเฮหนน้องชาลีอ้อยปะลุมน้องอุตสาเอายาให้หำตุกวางกำแล้วละลางแสนสิห้องกระเป๋าได้ แหงห้องให้เพิ่นแหงหายเงียบเธออุ่นทุนหัว โอ้ คำนึง พี่สิผัวนางเองบนเลือดน้องหลังน้อง มองเห็นกันหายสูจีสะอื่นต่อกำเฮาน้องแก้วบ่มีแล้วผู้สิมอง เกียรต่อพอกะบ่จองให้เขาจองจำมา สิพองพิงพระมารดาอยู่ป่าดงบ่ทันควง สอตกลงได้เขียนของไผสิมองอยู่ซอยพ่อแม่เจ้าและคอยก็คือเอาก็ว่ามา ธรรมดาเป็นกำพร้าพ่อและแม่ตายป่า อยู่ตามเฮือนตามศาลก็หากพอดูได้ บ่มีภัยตีขาคือกันหาชาลีให้พามตีดึงแก่ส่วนว่าพ่อแม่นั้นก็คือดามดังบ่มี สาธุเนื้อ เทวดาอยู่ป่านี้ให้สมเพศสงสาร สองกุมารบ่มีไผสิเพิ่งพิงอิงสอน ถึงข้าวจนลูกขอไหวอย่าให้ตายภาคพ่อแม่ให้ได้กลับเต้าแทนได้เห็นหน้าพ่อแม่เคียง ป่านนี้แม่ผู้ขากะคงแล่นวิ่งดอกออกเที่ยวตามหา ขอให้องค์เทวาบอกพระมารดาด้วย ลูกความสวยถูกตีข้ามพระมารดามาซอยพ่อตา เอ้ยน้องข้ายังอ่อนหน่อยให้ตีต้องแต่กระผมนี่ทอน ผ้าแมงทุ่มทุ่มห้องยาจองห้องกลัวบ่จงสูต้องตายอยู่ในดงขั้นบ่มิดเงียบให้ระวังไว้กูหนวกหู เอาละนักปราชญ์ลูเศร้าไว้ก่อนกูมันกันยังบ่ทันชีวิตดงสิไว้ลงเอาไว้ พามพาไปไกลเยินบังเอิญตะวันคำ101คาถาธรรมจุบกถาท่าต่างบอนพามอย่างก็พรกาย ม ฟังมัทรีสิได้ย้ายขึ้นสู่ภูมิสถาน เดินนิทานสลับกลอนภาคปฐมบรมแหลม เป็นสำนวนอีสานแท้ ให้ลิงแลสิรู้เรื่อง กุมารจบบาทเบื้องสิลงแหลม ก่อนละเนือง ก่อนละเนืองสิลงแหลม ก่อนละโยม นอน นอน